สวัสดีครับ fluke alwaysfluke นะครับ มีคนถามนะครับว่าตลับ cushion นะครับ เปลี่ยน refill ไงง่ายมากนะครับ เปิดออกนะครับ ระวังพับนิดนึงนะครับ กดด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ หลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วนะครับที่จะใช้ได้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกค่ายเดียวกันนะครับ ก็คือเนี่ยครับ Shu นะครับ Lancome นะครับ ถ้าค่ายเครือเกาหลีก็จะเป็น Laneige นะครับ มามองซัวซูอย่างเงี้ยนะครับอ่ะมาลองเปลี่ยนดูนะครับ ลองอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เปิดนะครับ จับนะครับ กดข้างหลังเห็นไหมฮะ ออกมาแล้วนะครับ พอออกนะครับ ก็เวลาใส่กลับเข้าไปนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ครับที่เป็นร่องนะครับ ให้ตรงกันนะครับ นี่นะครับ ให้ร่องเขาตรงกัน ตึ๊ก เห็นไหมฮะ อ่า ปิดใช้ได้แล้ว แต่ก็คือข้างหลังอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เป็นสีขาว เปิดออกมาก็เป็นสีขาว หรือว่าเอา YSL ไปใส่อันอื่นก็จะเป็นสีดำอะไรประมาณนั้นนะครับ ง่ายๆนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ